ตอนนี้เรามาถึงกับชาวลัคนาราศีตุลนะครับและคลิปนี้เป็นคลิปสำหรับชาวลัคนาราศีตุลสำหรับท่านใดนะครับที่ทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับหากท่านยังไม่ทราบครับก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะหากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมจนถึง 15 พฤศจิกายนนั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างมากครับท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ หากท่านต้องการจะเช็คลัคนาราศีนะท่านไปติดตามที่ช่องหมอคิปังปังได้นะครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องหมอคิปังปังนะที่ YouTube นะครับแล้วก็ไปเช็คลัคนาราศีแล้วค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่านเพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะโอเคนะครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะคำว่าลาภะเนี่ยก็คือโชคลาภและความสำเร็จนะและตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมนี้เป็นต้นมาดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายมาอยู่ที่เรือนลาภะนะแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะครับดาวเจ้าเรือนโชคลาภไปอยู่บนเจ้าเรือนโชคลาภและก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเมื่อกี้ผมพูดว่าราชาโชคหรือเกษตราธิบดีเอาใหม่นะได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีดังนั้นครับตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมเป็นต้นไปครับชาวลัคนาราศีตุลท่านหยิบจับอะไรเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะก่อเกิดโอกาสประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะที่ผ่านมาครับที่ผ่านมาเนี่ยดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรนะครับคำว่ามหาจักรเนี่ยก็คือ การลุยแล้วรวยนะนั่นหมายความว่าช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาจนถึงต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลมีความหนักความเหนื่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยเป็นอย่างมากนะแล้วก็ไปเจอแบบว่าโอ้แบบต้องสู้รบตบมือหรือว่างานที่ งานดองหรืองานยัดเยียดเข้ามางานด่วนเข้ามาทำอะไรมันมีแทรกแซงเข้ามาแต่ตรงนั้นน่ะในเรื่องของเนื้องานมันมีข่าวดีแล้วก็เห็นอนาคตที่สดใสอยู่แต่ว่ามันยังจับต้องอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้แต่ชาวลัคนาราศีตุลรู้ดีว่าคุณจะต้องทำงานในช่วงที่ ผ่านมาเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับเพราะคุณเห็นแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงินของคุณเป็นอย่างมากนะครับ หลังวันที่ 17 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปพอดาวอาทิตย์ย้ายมาที่เรือนลาภะและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีไองานที่คุณทำมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันเข้าสู่ความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับความสำเร็จตรงนี้ครับนะมันไม่ใช่แค่แบบว่าครั้งเดียวแล้วจบด้วยนะเพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับมันจะส่งผลทำให้ไอ้หน้าที่การงานที่คุณทำอยู่จากช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มมีกระบวนการนะมีประสบความสำเร็จมีความชัดเจนคุณจะเห็นโอกาสดีๆเข้ามาแล้วทยอยแบบว่า เปิดยอดนั่นนู่นนี่หรือมีอะไรเข้ามาแต่งเติมนะเขาเรียกว่าการขยายสาขาหรือขยายแนวความคิดในการทำงานเนี่ยมันกว้างขวางมากขึ้นโอกาสดีๆมันก็จะเข้ามาแบบต่อเนื่องต่อยอดมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือ ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของชาวลัคนา ราศีตุลไม่ใช่แค่โชคลาภนะเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จด้วยทีนี้เรามาโฟกัสคำว่าโชคลาภครับคำว่าโชคลาภก็มาจากเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆนะเมื่อดาวโชคลาภมาอยู่บนโชคลาภแบบนี้บนเรือนโชคลาภแบบนี้ชาวลัคนาราศีตุลคุณมีโชคตั้งแต่ 17 สิงหาคมไปถึงสิ้นเดือนยันถึงกลางเดือนกันยายนอย่างแน่นอนนะครับผมโดยโชคตัวนี้ครับนะมันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะโผล่มานะมันก็มีที่มาที่ไปเหมือนกันนะครับดาวอาทิตย์ครับไม่ก็มาอยู่คู่กับดาวพุธนะดาวพุธเขามาอยู่คู่กับดาวอาทิตย์ที่เรือนลาภะตรงนี้ด้วยนะครับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะนั่นหมายความว่าตัวท่านจะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะครับจาก2ที่มานะ2ที่มาก็คืออะไรล่ะก็คือดาวพุธเนี่ยแหละเป็นเจ้าเรือนทั้งสุภะแล้วก็วินาศนะครับ ผมไปโฟกัสที่คำว่าเจ้าเรือนสุภะก่อนเจ้าเรือนสุภะนะครับแปลตรงๆก็คือเรื่องของผู้ใหญ่นะเรื่องของความสุขความบันเทิงนะครับแล้วก็เรื่องของ การเดินทางไกลนะครับสวัสดีครับพี่โจ๊กพี่โจ๊กมาร่วมไลฟ์ไหม <laughs> มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะอย่าลืมเคาะหัวใจป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหน้าจอให้เราด้วยนะครับสวัสดีอาจารย์คิหมอคิปังปังครับสวัสดีครับพี่โจ๊กพี่น่ารักของเรานะครับมาเป็นกำลังใจให้เราบ่อยมากนะครับอ่ะกลับมาเรื่องของโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลก่อนนะครับผม ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาครับนั่นหมายความว่าท่านมีโอกาสมีโชคลาภจากผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือนะอันดับแรกครับหากผู้ใหญ่เขาไปฝันอะไรมาหรือมีรางบอกเหตุอะไรมาท่านก็เอาสิ่งเหล่านั้นนะไปตีความเป็นตัวเลขก็ได้นะครับหรือหากจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือของท่านเนี่ยกำลังวางแผนนะร่วมกับท่านกัน brainstorm นะร่วมกันระดมพลังสมองเนี่ยเพื่อทำให้ท่านเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างสูงสุดนะครับดังนั้นดูแลผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือไว้ให้ดีด้วยนะ3คืออะไรคำว่าสุภะเนี่ยอาจจะหมายถึงเรื่องของการเดินทางนะครับเป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่ในสายการงานของท่านครับอาจจะมีเหตุ ส่งให้ท่านเนี่ยไปเดินทางไปติดต่อลูกค้าไปทำภารกิจอย่างต่างที่ต่างถิ่นไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ตามนะบอกได้เลยว่างานที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดก็เข้าสู่โอกาสความสำเร็จได้มากกว่าที่ท่านคิดนะครับความสำเร็จตรงนี้มีโอกาสต่อเนื่องต่อยอดหาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างมากมายนะดังนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของการเดินทางนะครับรวมไปถึงโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับหากท่านเดินทางนะก็ แวะข้างทางซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้สักนิดนึงก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปทำภารกิจหรือเดินทางไปท่องเที่ยวก็ตามตรงนี้แวะทำบุญด้วยนะต้องบอกว่า <laughs> แวะทำบุญด้วยแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือท่านก็มีโอกาสมีโชคมีลาภจากจุดนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ อันดับต่อไปก็คือสุภะหมายถึงเรื่องของความสุขความบันเทิงนะครับก็เป็นไปได้ว่าตัวท่านเนี่ยจะต้องครองจิตใจของท่านให้มีความสุขอย่าให้มีความทุกข์หากมีความทุกข์เข้ามาต้องรีบวางนะหากมีปัญหาสุขภาพก็ต้องทำใจนะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติอะไรแบบนี้ใช้ธรรมะเป็นที่พึ่งใช้ความสุขทางธรรมเป็นที่พึ่งนะครับอันเนี้ยมันจะเข้าสู่กฎแรงดึงดูดละหากท่านคิดดีนะหากท่านคิดดีคิดมองมุมบวกนั่นหมายความว่าโอกาสดีๆสิ่งดีๆมันก็จะตรงเข้าสู่ตัวท่านได้ด้วยเช่นกันนะปกติถ้าเกิดเราคิดแบบนี้เนี่ยสิ่งดีๆมันเข้ามาหาเราอยู่แล้วไม่ว่าจะเดือนไหนก็ตามนะครับแต่หลังวันที่17สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับชาวลัคนาราศีพี่ปาสวัสดีครับนะพี่ปามาทักทายกันหน่อยนะครับผม หลังจากวันที่ 17 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับไอการคิดบวกทำบวกคิดดีๆเนี่ยจะทำตัวเองมีความแบบสดใสอยู่ในธรรมะอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันจะสามารถทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเจอโชคลาภก้อนโตนะจากโชคที่มันมีอยู่แล้วครับหากคุณคิดบวกมีธรรมะประจำใจ คุณเตรียมตัวมีโชคก้อนโตอย่างแน่นอนนะอันนี้คือความหมายของการที่ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภและก็ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับอีกมุมนึงครับอีกมุมนึงนะโอ้โชคของชาวลัคนาราศีตุลนี้เขาเรียกว่ามาหลากหลายมุมกันอย่างมากนะครับผมอีกมุมนึงครับก็คือดาวพุธเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะได้ยินคำว่าวินาศตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่าวินาศเองเนี่ยก็มีความหมายที่ดีและก็ความหมายที่เสียหายนะครับแต่ในกรณีนี้ครับเมื่อดาวอาทิตย์และดาวพุธเนี่ยเขามาเจอกันเขาเป็นคู่มหาทรัพย์มหาปัญญาและก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีก็คือมันมีแต่ตำแหน่งที่ดีทั้งนั้นนะครับดังนั้นความหมายของเรือนวินาศตรงนี้จะไปในทางที่ดีมากกว่านะนั่นเป็นไปได้ครับว่าตัวท่านเนี่ยจะมีโอกาสได้พบเจอเกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสียเรื่องของการพังทลายหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วมีเหตุการณ์ที่จะต้องเสียก่อนที่จะได้นะ ยกตัวอย่างละกันกรณีท่านอาจจะได้รับข่าวร้ายจากการไปงานศพต่างๆอะไรแบบนี้นะแล้วก็ท่านก็เอาเลขของผู้ที่เสียชีวิตนะครับหรือผู้ที่จากไปนะนำมาตีความเป็นตัวเลข เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้นะเน้นนิดนึงว่าคนที่จากไปตรงนี้ก็จะเป็นคนที่รู้จักคุ้นเคยอยู่ประมาณนึงอาจจะถึงขั้นคนสนิทก็เป็นได้นะครับผมรวมไปถึงหากชาวลัคนาราศีตุลครับมันทำบุญนะมันทำบุญแล้วก็แผ่เมตตาให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษหรือเป็นพี่น้องหรือผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วที่เรามีความสนิทสนมคุ้นเคยไปด้วยนะครับท่านอาจจะมีโอกาสที่จะแบบมีฝันมีรางบอกเหตุมาสู่ตัวท่านก็เป็นได้นะมาบอกเลขนั่นนู่นนี่แล้วท่านก็เอาตัวเลขนั้นไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโชคกับตรงนี้นะครับผม อันเนี้ยความหมายของดาวอาทิตย์ที่จะย้ายมาหลังวันที่17กันยา17สิงหาคมนะครับและดาวอาทิตย์จะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยอยู่ยาวไปถึงวันที่17กันยายน 2565 นะครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอแถมให้กับชาวลัคนาราศีตุลหน่อยเพราะว่าดาวอาทิตย์มันดวงเดียวมันไม่พอเพราะมันยังมีเรื่องอื่นๆอีกนะครับจะมีเรื่องเหตุจะต้องแจ้งจะต้องเตือนกับชาวลัคนาราศีตุลนิดนึงนะก็คือในช่วงนี้ครับท่านมีเหตุจะต้องลงทุนนะลงทุนครั้งยิ่งใหญ่ประมาณนึงใช้คำว่าครั้งยิ่งใหญ่ประมาณนึงมันเกิดจากที่ดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ไปเล็งกับดาวเสาร์นะมันคล้ายๆพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกแต่มันไม่แรงขนาดนั้นนะครับเราจะให้นิยามของคำว่าดาวศุกร์ไปเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยก็คือเรื่องของเขาเรียกว่า การลงทุนซะมากกว่านะครับในเหตุนี้ครับชาวลัคนาราศีตุลนะท่านใดครับอาจจะมีโอกาสที่จะใช้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือเอานำเข้าของเครื่องมือเครื่องใช้ที่อยู่ในบ้านออกมาทำมาหากินนะครับท่านมีเหตุที่จะต้องลงทุนกับสิ่งเหล่านั้นนะท่านอาจจะต้องไปลงทุนในการซ่อมแซมบ้านขยายพื้นที่ต่อเติมนะหรือสร้างบ้านใหม่ก็เป็นได้นะครับแต่การทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านเรือนของท่านณเวลานี้การซื้อเฟอร์นิเจอร์การซื้ออุปกรณ์เข้าของเครื่องมือเครื่องใช้การซ่อมรถก็คือถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านนะครับมันจะกลายเป็นเครื่องมือทำมาหากินของท่านครับและก็จะสามารถทำให้ท่านมีรายได้ อยู่เยอะมากๆเลยนะแล้วก็มีรายได้ที่เข้ามาแบบต่อเนื่องเป็นอย่างดีเลยจุดนี้ครับมันมีความต่อเนื่องกับดาวพุธอยู่นิดนึงนะคำว่าดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศครับหากตรงนี้เนี่ยเขาหมายถึงเรื่องของ เรื่องลับๆคำว่าลับๆตรงนี้หมายถึงจ็อบเสริมงานลับๆของชาวลัคนาราศีตุลหากชาวลัคนาราศีตุลนำที่อยู่อาศัยมาทำจ็อบเสริมนะเอาจริงๆไม่ว่าจะเป็นจ็อบหลักจ็อบเสริมก็ตามแหละใครที่ทำงานที่บ้านนะชาวลัคนาราศีตุลมันเตรียมตัวเฮงเตรียมตัวปังมันจะมีกระแสรายได้เข้ามาสู่ชีวิตของท่านในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยอย่างเยอะมากๆเลยนะครับเพียงแค่ว่าช่วงตั้งแต่ในเดือนเนี้ยในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยมันจะต้องมีเหตุลงทุนเยอะกันสักนิดนึงนะครับผม ทีนี้เนี่ยมันมีดาวพระเกตเนี่ยดาวพระเกตก็มาอยู่ที่เรือนพันธุด้วยนะแล้วดาวพระเกตเนี่ยก็เป็นเล็งกับดาวศุกร์อีกดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนของตัวท่านเองด้วยนะครับ เมื่อดาวพระเกตกับดาวศุกร์เนี่ยเขามาเล็งกันนะเขาจะเป็นคู่ มหาเสน่ห์นะครับผมเป็นคู่เมตตามหานิยมระดับสูงประมาณนึงเลยนะตรงนี้เป็นเมตตามหานิยมที่คุณจะใช้มัดใจแด่คนทั่วๆไปนะครับผมคนทั่วๆไปก็จะแบบหลงรักหลงชอบท่านนะแต่จะเป็นเรื่องของผิวเผินข้างนอกดังนั้นท่านจะประกอบกิจการใดๆโดยเฉพาะเอาที่อยู่อาศัยมาประกอบกิจการเนี่ยมันก็จะได้เสน่ห์ตรงนี้เข้ามาเยอะหยิบจับอะไรมันก็จะเข้าสู่ความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับผม อีกมุมนึงนะอีกมุมนึงขอทักทายเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลนิดนึงนะครับดาวอังคารครับเป็น ในช่องมรณะ <laughs> ก่อนที่ไปเรื่องของสุขภาพนะอีกนิดนึงเรื่องของการเงินนะไปที่ช่องมรณะนะครับที่ช่องมรณะมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ย เข้ามาอยู่ที่เรือนมรณะแล้วก็มาผสมกับดาวมฤตยูด้วยนะภาษาโหราศาสตร์ฟังดูงงๆนิดนึงนะครับผมดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินครับเข้ามาสู่มรณะตรงนี้มันมีอยู่2ประเด็น2ความหมายนะประเด็นแรกคือท่านจะมีโอกาส เงินหายกระเป๋าตังหายหรือทรัพย์สินของมีค่าหายก็เป็นไปได้ประเด็นที่1นะครับผมแต่ประเด็นที่2ครับท่านมีโอกาสได้รับทรัพย์สินมรดกนะจะ คุณ รงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะต่อนะประเด็นที่2คำว่ามรณะตรงนี้ก็ไม่ได้แปลว่าตายนะจ๊ะแต่จะหมายถึงเรื่องของมรดกนะครับชาวลัคนาราศีตุลณช่วงเวลานี้ครับท่านมีโอกาสจะได้รับทรัพย์สินมรดกต่อจากผู้อื่นนะโดยเฉพาะทรัพย์สินมรดกที่ได้มาจาก คนในครอบครัวท่านหรือว่าในตระกูลของท่านนั่นเองนะครับผมโอเคมันมีหลายกรณีนะบางคนก็มีผู้ใหญ่จากลาผู้ใหญ่ก็ทิ้งมรดกไว้ให้นะครับหรือผู้ใหญ่เนี่ยเลิกทำกิจการของเขาแล้วแล้วก็ส่งต่อกิจการของเขาให้ท่านก็เป็นได้นะครับหรือจะเป็นลักษณะผู้ใหญ่มีที่ดินหรือเครื่องมือเครื่องใช้หรือรถยนต์เนี่ยที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับและเขาก็ส่งต่อให้ตัวท่านเอาไปทำมาหากินต่ออะไรแบบนี้ก็ได้นะถ้าเกิดท่านเอาทรัพย์สินทางมรดกไปทำมาหากินต่อไปแสวงหาทรัพย์ต่อครับจุดนี้จะได้ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะและผลลัพธ์เนี่ยมันจะอยู่ยาวไปประมาณ7ปีได้เลยนะครับแต่ยังไม่วายครับทรัพย์สินมรดกตรงนี้เนี่ย มันมีดาวพฤหัสดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยเข้ามาทำมุมโยกกันด้วยนะนั่นหมายความว่าการกว่าที่ท่านจะได้ทรัพย์สินมรดกตรงนี้มาหรือได้มาแล้วเนี่ยมันย่อมมีอุปสรรคอะไรเข้ามาด้วยมีมือที่3มีคนที่ไม่หวังดีคอยมาแซะท่านนะอุ้ยแบบว่า ได้ทรัพย์สินมรดกนั่นนู่นนี่หรือฉันพยายามจะช่องแย่งชิงเธอมามันก็จะมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันจุกจิกจุกจิกแต่ท่านก็ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะเพราะว่าดาวของท่านน่ะมันอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบนะครับอาจจะมีเรื่องนี้เข้ามาจุกจิกจุกจิกบ้างแต่ตัวท่านก็มีโอกาสที่จะเป็นทรัพย์เจ้าของทรัพย์สินมรดกตรงนั้นได้อย่างเต็มที่แล้วก็ท่านก็สามารถเอาไปหากินได้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับ ในกรณีนี้คู่รักของท่านก็จะมีบทบาทเข้ามาร่วมด้วยคู่รักของท่านเนี่ยจะมาแนะนำนะในเรื่องของการใช้ทรัพย์สินมรดกนะไปในทางที่ดีก็เป็นได้นะนอกจากนั้นครับทรัพย์สินมรดกตรงนี้เนี่ยอาจจะมาจากคู่รักคู่ครองของท่านก็ได้นะครับคู่รักคู่ครองของท่านมีอุปกรณ์ทำงานโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์หรือสถานที่การทำงานอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้ใช้แล้วเขาก็จะส่งต่อให้ท่านก็เป็นไปได้นะโดยรวมครับมรดกตรงนี้จะได้มาจาก คนที่อยู่ในสมาชิกในครัวเรือนของท่านนั่นแหละนะแล้วก็เป็นญาติผู้ใหญ่ของท่านนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีตุลนะครับก็มีประมาณนี้นะโอเค